ชอบมาก
ไม่อยากให้เสียใจนะคะแล้วก็ขอบคุณมากเลยที่ทุกคนแบบว่าให้กำลังใจมาสลิปโหวตกันแบบว่าสุดๆเลยนะคะวีนาดีใจมากๆแล้วก็เราจะต้องอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละไปเรื่อยๆ
รักนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลง
เราก็จะขึ้นบันไดไปด้วยกันทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคือ achievement อย่างหนึ่งทำให้เราได้เรียนรู้หลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะโตแล้วก็เรียนรู้ได้มากกว่านี้
และจุดเริ่มต้น
ของอะไรหลายๆอย่างประตูหนึ่งไม่ได้ปิดแต่ว่ามันมีประตู
ขอถ่ายรูปรวมก่อนนะ Bollywood star coming soon.
ถ่ายรูป
แฟนคลับสุดยอดมากนะแฟนคลับสุดยอดมาก
ไปไปค่ะข้างหลังข้างหลัง
ถ่ายรูปวีนากัน
ไปถ่ายรูปก่อนมีอะไรก็ได้
ถ่ายยังไงล่ะลูก
รวมมาถ่ายรูปรวมกัน
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังจบงานเนาะอันนี้วีนาก็เดินออกมาหาแฟนคลับแล้วครับมาคุยกับพี่โอ๊ตดีกว่า พี่โอ๊ต ยังไง
ยังไง
นี่ไออันนี้ TikTok วีนา
นี่หรอ
ใช่
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ ทำเต็มที่ที่สุดแล้วภูมิใจในตัววีนามากๆนะครับ
เนาะ
ทุกคนก็น่าจะภูมิใจในตัววีนาเช่นกันเนาะ
เนาะ
วันนี้น้องสุด
ชุดยอดเยี่ยมมากค่ะ
ขอบคุณมากครับผม คนพี่ลีมาจะงงๆบ้างเนาะนิดหน่อย
เป็น strategy ไงเห็นไหมก็ใจที่สุดคือเรื่อง
ที่เราตั้งใจไว้
เออ
เราไม่ได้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 เสียใจ หมายถึงว่าติชมได้ปกติ แต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะวางเกมยังไง
ใช่ เพราะว่ายังไงสุดท้ายก็คือวันหน้างานไม่มีจริงอ่ะ อุ๊ย เราเล่นแซวเล่นนะฮะ
แซวเล่นแซวเล่นขำๆ
เออน้องก็เต็มที่ของเขาแหละ วีนาวีนาวีนา ผมชื่อแฟนคลับ
พาไปหาเจ็ดสี่ด้วยได้ไหมคะคือเมื่อกี้เจ็ดสี่ออกมาแล้วฮะน่าจะน่าจะเดินไปแล้วแหละออกมาก่อนวีนา ออกมาก่อนวีนา อ่ะเดี๋ยวไปไปน้องเป็ดเขาจะไปถ่ายรูปกับวีนา
อยากถ่ายรูปกับวีนาด้วย
อ่ะพา
ไปเลยอาจจะต้องไปต่อคิวแทรกๆหน่อยแม่
มากับแม่สิ
ไปไปไป
อันนี้คือยอมรับ วีนาไม่ทอดทิ้ง
เขาเดี๋ยวครอบครัวอยู่
ก็งดต่ำเนาะงดต่ำเนาะลง ไม่รู้จะสั่งอะไร ให้ดูบรรยากาศ
อุ้ยขอบคุณนะครับส่งของขวัญมาให้ เมื่อกี้แฟนคลับร้องวงร้องเพลงไปแล้วนะครับร้องเพลงจักรวาลคือเธอให้น้อง
พี่โอ๊ตสุดยอดมาก พี่โอ๊ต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 
พี่โอ๊ตกูตูนะ พี่โอ๊ตกูตูกับวีนาถ่ายภาพร่วมกัน
วีนาสวยมาก
อันนี้พี่อันนี้เป็นแฟนคลับฟิลิปปินส์
ไม่รู้
พี่โอ๊ตขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญขอบคุณมงกุฎนะคะจากพี่เอ
ไลฟ์สดไปอีก
ใช่ไลฟ์ TikTok ให้น้อง
วีนาคือเพชรเม็ดงามที่ยากจะหาได้ในหนึ่งล้านปี
นะ
พี่พี่
นะ
พี่เขาพี่ พี่พี่ พี่เขาไปที่สามคนไปสามคนไปสามคน ไม่มันเป็น
มามามา
ขอบคุณพี่เอนะคะสำหรับมงกุฎรัวๆเลย เราไม่ได้มงใหญ่แต่ได้มงจากพี่เอขอบคุณมากเลยครับ
ได้รูปยังยังเลย
ทุกคนไม่เสียใจนะ น้องทำเต็มที่แล้วค่ะ
ได้ได้ถูกเลย จะได้รู้ว่าจริงทำจริง
เดี๋ยวไปแอบไปแล้วนะแม่ไป เดี๋ยวรอ สวัสดี หนึ่งพันเก้าร้อย คนดูนะคะ
ไม่ได้รูปแบบเนี้ย
ไปดิเซลฟี่เหรอ อ๋อไม่ได้รูปแบบนี้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอกเก่งใจ
ดีใจ
เอาชุดไป
กดตะกร้าแบบแจ้ง
สวัสดีทุกคนนะคะ ไม่เสียใจที่เชียร์วีนาจริงๆค่ะวันนี้น้องก็ตอบตรงประเด็นด้วยนะจึงแม้ตอบตรงคำถามด้วยนะคะเรื่องของ global issue ใช่ไหมคะ แต่อาจจะมีการ บริหารจัดการเวลาไม่ดีเนาะอาจจะแบบตอบเกินเวลานิดนึงแต่ว่า message ก็ครบถ้วนนะคะตอบเป็นไทยกับอังกฤษสลับกัน
ไม่ใจร้านปิดยังค่ะ
และประเด็นที่น้องตอบก็เป็นประเด็นที่ ตรงคำถามเลยเนาะเพราะว่าเขาถามว่าปัญหาระดับโลกอะไรที่ควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนดังนั้นน้องก็ตอบเรื่อง climate change นั่นคือสิ่งที่ เป็นอันดับหนึ่งของสถิติตอนนี้เลยนะคะ ที่ทำการวิจัยมาว่าผู้คนกำลังให้ความสนใจเรื่องของ climate change เป็นอันดับหนึ่งเนาะดังนั้นคือจริงๆเราน้องตอบตรงคำถามมากๆแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเราก็เคารพการตัดสินใจ เราสามารถไป search ได้เลยนะจริงๆอย่างในไทยเองก็ตามเนี่ยค่ะผลโหวตหรือผลโพลต่างๆก็คือพูดถึงเรื่องของ climate change นะคะว่าเป็นปัญหาที่ คนกังวลเป็นอันดับหนึ่งเนาะแล้วก็มีอีกหลายๆโพลจากทั่วโลกนะคะที่ พยายามที่จะรณรงค์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยนะคะ
พี่โอ๊ตตาตาบอกยังครับพี่โอ๊ต
ใช่เราจะแทรกตัวยังไงดีอะแม่
อ่ะเดี๋ยวเราหมูไปด้านหน้านิดนึงดีกว่า
คุณแม่ปังมาก
ใช่ไหมฟ้าใสยังคอเนาะจริงๆหลายๆเพจก็เคาะนะพี่บุญรอดเองก็ตามเนาะเออ ฟ้าใสก็เคาะวีนาจับมือกับเจสซี่เนาะแล้วก็ จริงๆก็บอกว่าเป็นคำตอบที่ตรงประเด็นนะคะ
แน่นอน climate change
บรรยากาศคือดีมากอบอุ่นมากค่ะ แม่ หนูต้องมาภูเก็ตแล้วแม่
บางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นสิ่งที่เรา control ไม่ได้เนาะ เราก็ทำได้ดีที่สุดของเราและ ทำดีตั้งแต่วันแรกเลยเนาะถ้าเก็บคะแนนรวมนี่เชื่อว่ารวมห้องดำรวมต่างๆวีนาก็ ไม่ควรหลุด
ต้องให้กล้องเพื่อนแล้วก็แทรกไปเลย
โคตรสวย
ใครอยู่หน้างานจะรู้เลยนะว่าวินาทีแรกที่น้องออกมาบนเวทีอ่ะนี่คือน้องแบบ joy มาก
ไปกินอะไรดีอ่ะกินยำไหมยำยำแม่ไหม
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวน้องขึ้นรถไม่ทันค่ะ
รักนะคะ
วีนาเร็ววีนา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 
ชีมีสามีแล้ว
ทุกคนค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ส่งกำลังใจให้แต่ว่าเดี๋ยวเราคงมาไลฟ์กันอีกจัดการอะไรก่อนให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้น้องนะ